ครับผมอั้มอยู่กับป่าครับแต่วันเนี้ยไม่ได้อยู่กับป่านะคนตอนเนี้ยอยู่บ้านนะ ก็ผมจะมาถ่ายคลิปที่ผมเนี่ยมาอยู่กับปู่มาดูแลปู่นะคนนะว่าการดูแลปู่นะมีอะไรบ้าง ในแบบในการแบบผมดูแลนะ คือตอนนั้นผมก็ทำกับข้าวให้ยายกินนะคนคือปู่นะมีแกงกินนะ ก็ดูผมนะจะพาพี่ไปดูแกงที่ปู่ผมกินนะคนนะ ทุกคนดู อันนี้ก็จะเป็นแบบเนื้อเก้งทุกคนนะ ไม่เก้งก็ไม่น่ะ ของ ญาติทำมาให้ทุกคนนะ นี่ก็ปู่ผมนะก็เพิ่งอาบน้ำไม่เสร็จช่วงบ่ายๆนะคนนะ ก็จะประมาณนี้นะคนแกง ปู่ผมเนี่ยก็จะนอนตรงนี้นะ ข้างบนเนี่ย นอนเขาไม่ชอบนอนนะคนนะ เขาไม่ชอบนอนข้างบนนะ ก็มันก็จะรกหน่อยทุกคนนะก็ผมยังไม่ได้จัดนะ ก็ว่าจะทำกับข้าวให้ยายกินกันนะทุกคนนะ คือปู่นะก็กินอยู่ทุกคนนะ เดี๋ยวกินอะไรเสร็จแล้วผมมาเก็บจานให้รอบนึงแล้วผมนะจะพาพี่ไป ทำแกง กระเจี๊ยบ ผัดเผ็ดทุกคนแล้วเป็นไส้หมูนะก็ไฟก็เริ่มติดร้อนทุกคนนะแล้วผมนะจะเริ่ม ตั้งกระทะก่อนทุกคน นะ นี่ก็เมนูหมูทุกคนแล้วก็เนี่ยเป็นใบกระเจี๊ยบนะ ก็อาจจะรู้จักมั้งแล้วก็ได้นะบางคนก็ยังไม่รู้จัก ถึงรู้จักแล้วแหละแล้วก็เป็นไก่ อบโอ่งทุกคนก็มี พ่อผมเนี่ยซื้อมาให้ทุกคนนะ ก็เหลือแค่นี้ทุกคน ผมก็ใส่น้ำมันแล้วนะ ต่อไปน่าจะเป็นพริกแกงทุกคน นี่ เราคั่วให้พริกแกงหอมกันนะ หอมๆหน่อย แล้วก็นะผมจะใส่หมูลงไปนะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรของผมนะทุกคนนะ ก็จะว่ากันเลยทุกคน ที่ผมจะทำทุกวันนะทุกคนนะ สูตรผมนะ ก็เริ่มหอมนะแล้วก็ใส่หมูเลยทุกคน แล้วผมจะใช้ก็ย่าใช้มือทุกคน เพราะในถ้วยนะมีน้ำอยู่นะ ก็จะเห็นหมูเยอะนะก็ทำกินเพื่อพรุ่งนี้เลยทุกคน ยายผมเนี่ยก็จะได้เอา ห่อไปกินที่ทำงานด้วยนะคนนะ ตื่นมาก็คืออุ่นอุ่นได้เลย ก็คนให้มันเข้าๆกันนะ แล้วก็คนให้หมูนะสุก สุกได้ที่นะหรือไม่ต้องสุกมากนะทุกคน ก็จะนานหน่อยนะทุกคนนะ เพราะหมูเนี่ยมันเยอะทุกคนต้องคนไปคนมากว่าจะสุก ก็ถ้าผมทำไม่สะอาดพอก็ขอโทษด้วยนะคนนะ ถ้ายังไม่สะอาดสำหรับของพี่ FC ทุกคน ก็บ้านผมเนี่ยก็ไม่มีเตาแก๊สทุกคนนะก็ต้องใช้เตานะก็จุดเลย อันนี้เป็นเชื้อเพลิงทุกคน ขวดน้ำส้มเนี่ย ใช้เป็นเชื้อเพลิงได้นะ ก็เดี๋ยวผม คั่วจนสุกนะแล้วก็ค่อยให้พี่ดูอีกช็อตหนึ่งนะ ก็หมูก็เริ่มสุกทุกคนนะ เดี๋ยวขยับกล้องหน่อย แล้ว เอาไฟฉายมาส่องทุกคน เพราะอย่างเงี้ยมันมืดไปทุกคนนะทุกคนจะดูเลย หมูก็ สุกแล้วทุกคน ขั้นตอนต่อไปนะใส่น้ำ ก็ใส่ไม่เยอะนะทุกคนนะ น่ากินไหมครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ก็จะไม่ค่อยสะอาดกับ ของคนอื่นเขานะ ก็ที่ผ่านมาที่ผมพูดไม่รู้เรื่องก็ขอโทษขออภัยทุกคนนะ ผมก็ไม่ค่อยกล้าพูดกล้าทำทุกคน
ต้องถือเยอะสองสอง
ก็พยายามทำนะ ก็รอให้ น้ำมันเนี่ยเข้าไปเนื้อหมูทุกคน ขั้นตอนต่อไปอ่ะแล้วเราจะ ปรุงทุกคน ก็สูตรผมเนี่ยก็ใส่รสดีอย่างเดียวนะ แค่รสดีอย่างเดียวเนี่ยก็อร่อยแล้ว ก็จะกะๆเอาทุกคนนะเทไปเรื่อยๆทุกคนเพราะในรสดีห่อนะมีไม่เยอะนะ ในตัวกระเจี๊ยบนะทุกคนนะมีรสชาติเปรี้ยวทุกคน ก็เลยใส่กระเจี๊ยบมาแกงเนี่ย แล้วก็เวลาเส้นนะ ผักเนี่ยก็จะนิ่มนะทุกคนก็ อร่อยมากนะ แต่ถ้าใครอยากทำก็ตามนี้เลยคนรสดีอย่างเดียว สูตรผม ก็อย่างไรก็ใส่น้ำมัน ใส่ พริกแกงคั่วให้หอมทุกคนนะแล้วก็หมูทุกคน ถ้าเยอะไปก็คั่วไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ จนกว่ามันเนี่ยสุกเลยทุกคนแล้วก็ใส่น้ำเลยนะทุกคนนะ ก็มีอะไรไม่เยอะทุกคนมันบ้านทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ ถ้า ที่อื่นนะหรือในเมืองนะก็ขั้นตอนก็จะเยอะกว่านี้ก็สะอาดกว่านี้ทุกคนนะ ก็จะปล่อยอย่างนี้ทุกคน พอกระเจี๊ยบเราคนเยอะไม่ได้นะเดี๋ยว ผักเนี่ยเละทุกคน พอต้มนานๆเนี่ย มันจะเละเลยนะถ้าเราคนไปคนมาทุกคน ก็ไม่รู้ว่าน่ากินเปล่าไม่รู้นะทุกคนนะ แต่สำหรับผมนะทางเนี่ยก็อร่อยแล้วนะ พอใส่กระเจี๊ยบไปก็สีสันก็ เปลี่ยนไปคน เปลี่ยนไปเลยนะคนนะ เดี๋ยวต่อไปนะผมจะลองชิมดูคนว่าเป็นยังไง ขอคนอีกหน่อยทุกคนนะ กระเจี๊ยบเนี่ยมันก็มีความเปรี้ยวทุกคนนะ เดี๋ยว ความเปรี้ยวน่ะมันก็จะซึมไปเข้าไปในหมูทุกคน ผมจะชิมน้ำแกงกันนะ ว่าอร่อยหรือเปล่า ก็ได้แล้วคุณนะ ถ้ายังจืดเนี่ยทุกคน แนะนำก็ ถ้ายังจืดนะก็ใส่เกลือหน่อยคน แล้วมันก็จะเข้ากันนะ แต่ถ้าเค็มไปเนี่ยก็ ใส่น้ำเพิ่มหน่อยนะคน สูตรบ้านๆนะคนนะ ถ้าใคร ไม่อยากทำตามก็ไม่เป็นไรทุกคนนะผมก็ไม่ได้บังคับทุกคน ก็จะนานหน่อยทุกคนนะ เพราะปกติแต่ผมทำเนี่ย ไวอยู่คนนะแต่เนี่ยผม ให้ผู้พี่ดูนะ ก็ไม่มีอะไรมากทุกคน บ้านๆของผม แต่ละคนอื่นนะก็จะ ช่องอื่นนะก็จะถ่ายแบบละเอียดกว่านี้หน่อย ผมก็ อย่างนี้เลยคน ไม่ได้ถ่ายรอบๆบ้านไม่ได้ถ่ายแค่แกงเดียวคนนะ แกงเสร็จปุ๊บแล้วผมก็ตัดคลิปจบเลยคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบไปทำธุระต่อในหมู่บ้านนะ ก็เริ่มนิ่มทุกคนนะต้องรออีกสักพักทุกคน ก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วเราก็จะเก็บ ให้ยายแล้วก็ยายเขาก็จะกินทุกคน ก็จะตักเองกินเองทุกคนนะ แม่ก็ผมก็จะตักใส่ถ้วยไว้ให้ยายทุกคน ส่วนตัวผมนะก็จะไปทำธุระ ก่อนนะแล้วค่อยมากินข้าวอีกทีสัก หกครึ่งคนไม่ก็ทุ่มหนึ่งนะ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้หรืออีกวันนึงนะก็ผมก็จะเข้าป่านะคน เข้าป่าไปกับน้องแบลทุกคนนะ คุณน้องแบลเราจะพาผมไปที่ไหนสักที่ทุกคนที่ผมนะยังไม่เคยไปนะ ก็น้องแบ๊วตอนแรกก็ว่าจะไปคนเดียวทุกคน ก็ ผมเลยขอติด ไปด้วยนะ เพราะกลัวอันตรายนะทุกคน น้องแบ๊วถึงมีคาถาเนี่ยแต่ถ้าเจอหลายคนทุกคน หน้าคนหนึ่งหลังคนหนึ่งซ้ายขวาคนหนึ่ง มันก็จะ ท่องไม่ทันทุกคนนะคนถ้าคนเยอะเนี่ย แต่ถ้ามีคนติดตามแล้วก็ยังจะ สู้ได้นะผมก็พอสู้โจรได้ทุกคนนะ แต่ในคลิปที่ผมถ่ายมาเนี่ยทุกคนไม่เห็นคลิปผมสู้โจรทุกคน เพราะผมเนี่ย ถ้าปล่อยคนเดียวทุกคนนะก็ไม่มีคนถือกล้องให้ ก็ต้มให้แบบ ใบกระเจี๊ยบนะทุกคน ให้มัน อ่อนๆเลยนะแบบ นิ่มๆ เพราะมันจะได้น่ะเปรี้ยวๆกระจายทั่ว หมูนะคนนะ มันก็จะเปรี้ยวๆ แกงเนี่ยยายผมนะชอบกินมากเลยทุกคนนะ แต่รอบนี้ผมนะรู้สึกเหมือนผมจะใส่น้ำมันเยอะเกินไปทุกคน ก็เสร็จแล้วทุกคนนะ พอผมนะก็จะวางนะ ไปเรียบร้อยนะ ทุกคน เก็บนี่เลยนะ ก็เสร็จแล้วทุกคนนะ แล้วผมเนี่ยจะเก็บกวาดนี้ให้เรียบร้อยก่อน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบบ้านทุกคนนะ บรรยากาศรอบบ้านทุกคน กล้องก็จะมองเนี่ยแล้วก็เมื่อกี้ก็โดนควันทุกคน ควันที่ผมทำกับข้าวนะ โอ้ยกล้องไม่สวยเลยอ่ะ กล้องมอกเลยคน กล้องมันเป็นอะไรเนี่ย เอาแล้วไง ก็เป็นวิวบรรยากาศบ้านของผมนะ ก็บ้านนะก็พอหลังใหญ่เลยแต่ไม่มีอะไรมากเลย นี่ก็เป็น รถของ ข้างบ้านนี่มันมาฝากจอดไว้ในบ้าน เพราะกลัวคนขโมยนะ ก็ขนุนคนสองลูกนี่สองลูกนี่ลูกหนึ่ง ก็เดี๋ยวผมนะก็จะไม่ได้ถ่ายให้ พี่ตอนที่ยายผมกินข้าวนะเพราะยายผมเนี่ย กินข้าวตอนไหนผมก็ไม่รู้คนช่วงเขากินช่วงทุ่ม2 ทุ่มนะคือตอนนี้ผมก็ติดธุระจะรีบไปทำทุกคน งั้นผมก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ทุกคนถ้าคลิปนี้ ไม่มีสาระอะไรก็ผมก็ขอโทษขออภัยทุกคนผมก็พยายามทำที่สุดแล้ว แกงผมนะ ก็ผมก็ ทำรสชาติที่ผมเนี่ยเคยกินนะ มันก็จะรกหน่อยประมาณนี้ทุกคนแต่ผมจะจัดให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกรอบนึง รอบหน้าน่ะบ้านน่ะสะอาดแน่นอน ครับถ้าใครชอบคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องผมด้วยนะครับ